นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ LPG หรือ Liquefied Petroleum Gas LPG คือก๊าซปิโตรเลียมเหลว หรือเรียกกันทั่วๆไปว่าก๊าซหุงต้มนั่นเอง ได้จากการกลั่นแยกส่วนจากหอกลั่นน้ำมัน เหมือนกับน้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซิน มีส่วนประกอบหลักๆคือ โพรเพนและบิวเทน ในอัตราส่วนที่ 70 ต่อ 30 ซึ่ง LPG มีคุณสมบัติหนักกว่าอากาศ หากเกิดการรั่วไหลนั้น ก๊าซจะลงต่ำกองรวมกันที่พื้น และเป็นก๊าซที่มีคุณสมบัติไร้สี ไร้กลิ่น เช่นเดียวกับ NGV ดังนั้นเพื่อความปลอดภัย จึงมีการเติมกลิ่นฉุนๆเพิ่มเข้าไป เพื่อให้รู้กลิ่นได้เวลาเกิดการรั่วไหลข้อดีของการติดตั้งก๊าซ LPG 1. มีพื้นที่เก็บของด้านหลังเหลือเท่าเดิม หากติดตั้งถังโดนัท โดยติดตั้งแทนที่ตรงที่เก็บยางอะไหล่ 2. ค่าติดตั้งและอุปกรณ์จะถูกกว่า เนื่องจากเป็นก๊าซแรงดันต่ำ 3. ถังมีขนาดเบา เนื่องจากเป็นก๊าซแรงดันต่ำ 4. มีสถานีบริการเยอะ ทำให้หาปั๊มที่เติมสะดวกได้ 5. ไม่ต้องเติมก๊าซกันบ่อยๆ และใช้เวลาเติม 5-7 นาทีเท่านั้น ข้อเสียของรถที่ติดก๊าซ LPG 1. ราคาแพงกว่า NGV และแนวโน้มของราคา LPG จะสูงขึ้นได้อีก 2. รัฐไม่สนับสนุน โดยให้เหตุผลว่าไม่อยากให้คนใช้ LPG เติมรถมากเกินไป เพราะเดี๋ยวก๊าซหุงต้มสำหรับใช้ตามบ้านเรือนนั้นจะขาดแคลน ทำให้มีราคาสูงขึ้น 3. เมื่อเกิดการรั่วไหล จะทำให้ก๊าซต่ำลงกับพื้น และกระจายไปตามพื้น เสี่ยงต่อการเกิดไฟลุกได้ และนี่ก็เป็นข้อดีข้อเสีย ของก๊าซ LPG เมื่อคุณเลือกและตัดสินใจที่จะนำรถไปติดแก๊ส LPG นั้น ก็ควรจะค้นหาและศึกษาข้อมูลก่อนที่จะนำรถไปติดแก๊สชนิดนั้นนะครับ เพื่อที่จะได้ใช้รถที่ติดแก๊สอย่างปลอดภัย จากนั้น ก็ควรเลือกร้าน หรือที่ที่มีมาตรฐาน ในการติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้ เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว การติดตั้งอุปกรณ์พวกนี้ จะไม่มีความเป็นมาตรฐาน และอาจจะทำให้ก๊าซในรถของคุณรั่วไหล และเป็นอันตรายได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่